ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนนะคะ วันนี้แก้มก็จะมาแนะนำแอปเรียนนะคะ ก็สามารถเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นแอป Study ของเรากันนั่นเองเลยนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้เลยชื่อกดเข้าไปนะคะ เราก็ใช้เป็นชื่อเรานะ ทุกคนก็สามารถกรอกชื่อตัวเองได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีโปรไฟล์ให้เลือกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอปเรียนออนไลน์นะคะ ที่ดี ดีนะคะทุกคนก็สามารถเลือกวิชานักเรียนได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเรากดสมมุติว่าเราสมัครไหมเขาจะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราอยู่ชั้นอะไรมอะไรมัธยมปลายบุคลากรทั่วไปครูอย่างประถมปลายนะคะ เรียนได้ตั้งแต่ป สี่ ถึงป หก นะคะ ส่วนมัธยมม หนึ่ง ถึงม สาม มัธยมปลายก็ม สี่ ถึงม หก บุคลากรทั่วไปประถม มัธยม มัธยมปลายเอ้ยมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ครูนะคะ แล้วก็ประถมมัธยมมัธยมปลายนะคะ อันนี้เลือกระดับสอน อันนี้เลือกระดับที่สนใจ ระดับชั้น พวกนักเรียนก็จะเป็นระดับชั้นระดับชั้นนะคะ ของเรามัธยมนะคะ เราก็จะเลือกเป็นมหนึ่ง แล้วก็จะมีคลังข้อสอบให้ทำด้วยนะทุกคน มันก็จะมี ครบสี่วิชา แต่รู้สึกจะขาดวิชาอะไรวิชาหนึ่งไปนะ รู้สึกจะขาดสังคมนะคะ ที่เราจะต้องสอบเข้ามหนึ่ง ก็อ่านที่ข้างนอกได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ วิชาอังกฤษไทยคณิตวิทย์นะคะ ก็ขาดแบบสังคมนะคะ ที่เราจะต้องอ่าน นี่ แล้วก็สังคมแบบหนึ่งนะทุกคน ถ้าสังคมทุกคนยังไม่รู้สึก ยังไม่ได้อ่านในตรงนั้น ยังไม่ได้อ่านตรงไหน ลืมเมื่อกี้เราตรงไหน เออคลัง เนี่ยคลังข้อสอบนะคะ เราก็สามารถกดเข้ามาดูวิชาอื่นอ่ะหาอีกวิชาอื่น นะคะแล้วก็เราก็เรียนสังคมกันเลย อันนี้เป็นคลังข้อสอบทั้งหมดนะคะทุกคน ก็จะเป็นสังคมศึกษามัธยมต้นม หนึ่งกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสารบัญบทเรียนม หนึ่งนะคะ แล้วก็เราต้องดาวน์โหลดด้วยนะคะ ฟรีหัวสองข้อไอ้สองหัวข้อนะคะทุกผิด นี่นะ ก็คือน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็แบบมีสีสันสีฟ้าสวยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เราสมัครเสร็จแล้วสามารถดูบัญชีของฉันได้ แล้วก็ดูการดาวน์โหลดอะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรเลย นะคะ แล้วก็คือเราอ่านไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ ทุกคนออกจากระบบก็ได้นะคะ ถ้าเราเราสมัครระบบของเราเสร็จ นะคะ แล้วก็จะเป็นมีไลฟ์สดดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครไลฟ์เลย เราก็จะเลือกเป็นมัธยมต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูย้อนหลัง ดูย้อนหลังก็จะมีเป็น อังกฤษคณิต อังกฤษคณิตนะคะ แล้วก็เป็นฟิสิกส์ภาษาไทย แล้วก็จะเป็นพวกวิชาที่เราเรียนปัจจุบันกันเลยอะค่ะ แต่ฟิสิกส์มันจะค่ะฟิสิกส์มันก็จะเพิ่มมานะคะ ฟิสิกส์คืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดอื่นๆนะคะไลฟ์สดแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย เข้าร่วมห้องนะคะ ทุกคน อันที่สอง อันนี้อะ อ๋อ มาฝึกทำข้อสอบกันเถอะ โอเค แล้วก็เลือกเลยนะคะ โอเค อันนี้คือเรายังไม่มี ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีนะคะทุกคน ประถมปลายไม่มี ไม่มี ห้องสอบจำลองมีด้วย อันนี้คือเรามัธยมปลายนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นมา มัธยมนะ ไอเราเป็นมัธยมต้นเราอยากไปทำของมัธยมปลายนะคะ ทุกคนทำได้นะความจริงอะแล้วก็ทายลายทายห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 ลาย ก็ในการติดตามนะคะเราก็ยังไม่มีนะคะ เพราะเราเราไม่อยากติดตามใคร เพราะเราไม่มีนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ก็ในจะเป็นคนอื่นนะคะที่ทำเนาะ แล้วก็ Official นะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะทุกคน สมัครแพ็กเกจ ก็มีให้สมัครแพ็กเกจนะคะสำหรับจะสมัครนะคะ ทุกคน แล้วก็กล่องข้อความก็มี
น้องบุ๋มหันพัดลมลงหน่อยได้ปะ
แล้วก็จุดจุด
หันขา
สามจุดอื่นๆเนี่ยนะคะก็จะเป็น
หมุนหมุนเออพอพอ
ไลฟ์สด ก็มี
พอพอ ขอบใจมาก
รางวัลก็มี นะคะ การต้องคงการตั้งค่าก็มีหมดทุกอย่างนะคะ ก็เหมือนเป็นแอปเรียนออนไลน์เลยนะคะ แต่ความจริงก็คือแอปออนเรียนออนไลน์แอป
อะไรจ๊ะ
แอปเรียนออนไลน์นะคะ ทุกคนแล้วก็
อะไรจ๊ะ
สิทธิพิเศษสำหรับน้องๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนนี่ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปดูกันเลยนะคะ โหลดได้ที่ Play Store ทั่วไปนะคะ ทุกคนโหลดได้ นี่นะคะ ก็ติดต่อเราก็จะมีนะคะ นี่ แล้วก็เราเลเวลหนึ่งนะคะทุกคน นี่ก็แอปนี้เราจะเข้าเวลาที่เราจะอ่านนะคะ ทุกคน คือส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ค่อยได้เข้าแอปนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะไปอ่านหนังสือมากกว่านะคะ แต่หนังสือเราจะไม่จับเลยนะคะ ทุกคนจับเฉพาะจะขยันขยันนะคะ ทุกคนก็คือแอปเนี่ยหน้าตาคือสวยๆนะคะ เราอยู่กับหน้านี้เป็นชั่วโมงแล้ว คณิต อันนี้เป็นคลังข้อสอบคณิตนะคะ ทุกคนก็คือแบบเราอยากรู้ใช่ไหมเออว่าทำข้อสอบมันยากไหม ก็คือแบบมันก็พอเข้าใจนะคะ ที่เราเรียนนะคะทุกคน เราก็จะมาทำคลังข้อสอบกันเลย เราเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นทบทวนนะคะ อันนี้คือเรายังทำไม่เสร็จเลย เฮ้ย เดี๋ยวขอเรียกวิชาอื่นๆก่อนนะคะ เอาวิทย์แล้วกันนะทุกคน ทบทวนแล้วเริ่มอันนี้เลย อย่างทุกคนรู้ว่าอ่ะสมมติว่าอะไรจงหาไออะสมมติอันนี้เราจะตอบมั่วๆให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเออ วิธีอ่านโจทย์มันง่ายไหมคือโจทย์อะมีแบบมีความน่าอ่านนะคะ แต่ว่าคือสำหรับแกมันน่าอ่านอะสมมติเลือกสอบแล้วก็ กดต่อไปแล้วก็กดอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย แต่ในวิทย์เรายังไม่ได้ทำนะทุกคน ถ้าทำครบสามสิบข้อเราก็กดส่งคำตอบตรงนี้เห็นปะ อันนี้นะคะแล้วก็กลับไปทำต่อโอเค อย่างเงี้ยแล้วก็มีเวลาจับด้วยนะทุกคนนี่นะคะ เป็นเวลาจับ ก็ สามารถทำได้นะคะ ทุกคนก็ โจทย์เนี่ยมีทั้งทบทวน <coughs> ครั้งข้อสอบเนี่ยก็มีทั้ง ทบทวน โอเน็ตนะคะก็มี โอเน็ตนะคะ อังกฤษ โอ้โอย เดี๋ยวเราขอเลือกเป็นคณิตก่อนนะคะทุกคน โอเคได้แค่ โอเคนี่คือแบบธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ก็คือคำข้อสอบแบบ เออก็คือแบบข้อสอบเหมือนที่เราทำสอบจะขึ้นนู่นขึ้นนี่นะคะ ก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ประวัติการเรียนนะคะ ก็เราเรียนตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ ก็สมัครมาถึงวันที่ ห้านะคะทุกคนวันนี้วันที่ห้า อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เลือกระดับชั้นโอเคเราเลือกแล้วเหรอไวจัง ก็คือแอปนี้นะคะ คือมันฟรีนะคะ เรียนฟรีด้วยนะทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Play Store กันเลย อ้าวเข้าเกมผิด นี่เลยนะคะ แต่ว่าแก้มไม่ได้เข้า Play Store นะคะ แก้มก็เลยหาง่ายๆนะคะ เป็นแอปนี้นะคะที่แก้มใช้เรียนนะคะนี่ ครอบคลุมทุกวิชาหลักสำหรับชั้นป สี่ ถึงม หก ไปเลยค่ะทุกคนก็เป็นแอปที่เราให้ดูกันเมื่อกี้นะคะ เลือกบทเรียนย่อยๆตามเส้นทางการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ตะลุยโจทย์แบบฝึกหัดแล้วก็ชีตสรุปนะคะ ก็สำหรับเรียนเสร็จนะคะ ก็จะมีชีต ชีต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 สรุปด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกการเรียนนะคะ พร้อมแนะนำบทเรียนที่เหมาะสม นะคะ ทุกคนก็หน้าตาแอปเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลย ก็ความคิดเห็นนะคะ ก็เราจะไม่เปิดให้ดูนะคะ ทุกคนก็คือดีนะคะ เกมนี้เอ้ยไม่ใช่เกม เป็นแอปเดียวนะคะ ในที่ว่ารวมโจทย์ข้อสอบได้ดีมากนะคะ แกสำหรับแกนะคะ เข้าใจทุกบทเรียน ทุกบท เรียน ทุกวิชาฟรีเจ็ดวัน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 เดี๋ยวเราขอนับกันนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหรือเราจะนับยังไงก็ได้นะคะ แต่นับวันที่ยี่สิบเจ็ดพอยี่สิบเจ็ดเราก็เรียนเลยนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดปะ สามสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าเราเรียนได้สิบวันนะคะ ทุกคนก็อีกห้าวันเราก็ไม่ได้เรียน นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปหาใน Play Store กันได้นะคะแอปนี้เลยแอปนี้แอปนี้แอปนี้เลยนะคะ Study นะคะ อย่าลืมเข้าไปเรียนรู้กันนะคะด้วยแอปนี้กันเลยนี่นะคะ ทุกคนแล้วก็คือสมัครก็กรอกข้อมูลก็ง่ายๆด้วยนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาแนะนำแอปเรียนรู้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแก้มกับบุ๋มนะคะ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้นะสำหรับช่วงนี้นะคะ ที่ใครจะสอบขึ้นม หนึ่งหรือม สามเข้าม สี่หรือม หกเข้ามหาลัยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปอ่านกันได้นะคะถ้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย